งานวิชาการ จุดเน้นที่ หนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบาย โรงเรียนบ้านดอนตาลเสี้ยน มีการจัดการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินงาน ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบาย รัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติทั้งสี่ด้าน จุดเน้นที่ สอง อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น โรงเรียนบ้านดอนตาลเสี้ยน จัดกิจกรรมการพัฒนานักเรียนที่มีภาวะถดถอยของความรู้ Learning Loss เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็น โดยการวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล วิเคราะห์สภาพปัญหา สาเหตุ จัดทำแผนพัฒนาและซ่อมเสริม โดยคณะครูทุกคนเป็นผู้รับผิดชอบและแก้ปัญหาร่วมกัน จุดเน้นที่ สาม มุ่งเน้นการสอนแนว Active Learning โรงเรียนบ้านดอนตาลเสี้ยน จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ กระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นที่จะทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการจัดเตรียมสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเรียนรู้ จุดเน้นที่ สี่ ทักษะอาชีพ
สบู่เหลวจากสมุนไพรของที่ต้องบอกต่อค่ะ ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆเฮ้ ขอบคุณค่ะ น้ำน้ำน้ำสมุนไพร มีประโยชน์ต่อร่างกาย สร้างรายได้ให้ครอบครัว วันนี้ผมจะมาทำน้ำมะนาว มะนาวหาง่าย มีประโยชน์ต่อร่างกาย กินแล้วชื่นคอ ไม่เชื่อลองชิมดูสิครับ เราชิมไปเลยนะคะ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ สวัสดีค่ะ ค่ะเลี้ยงแพะค่ะ แหล่งเรียนรู้ฝึกความขยันอดทนรับผิดชอบ นอกจากรายได้ขายตัวแพะยังได้ปุ๋ยอินทรีย์จากขี้แพะ ใส่แปลงผักใส่ต้นไม้ช่วยลดรายจ่ายได้ค่ะ เชิญชมฐานเลี้ยงแพะค่ะ
ฐานการเรียนรู้การคัดแยกขยะได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อปลูกจิตสำนึกและให้ความรู้กับผู้เรียน ให้รู้จักการคัดแยกขยะโดยใช้หลัก สาม อาร์ และลดปริมาณขยะก่อนที่จะนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีต่อไปค่ะ
นี้พวกเราพาทุกคนมาดูแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียน
นั่นก็คือสวนกล้วยของโรงเรียนบ้านดอนตาเซียนนี่เองค่ะ
ผลผลิตที่ได้จากต้นกล้วยนำมาแปรรูปเป็นกล้วยฉาบ ปรุงรสชาติต่างๆ ทั้งรสหวาน รสปาปริก้า รสชีส บรรจุถุงและออกจำหน่ายให้กับนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะชีวิต สามารถพึ่งพาตนเองได้ รู้จักใช้วัตถุ
การน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ในกิจกรรมฐานน้ำหมักชีวภาพ ได้ส่งเสริมให้เกิดคุณธรรมในเรื่อง ความขยันหมั่นเพียร ความอดทน ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ
ประโยชน์ของน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักจุลินทรีย์จากหน่อกล้วย น้ำหมักจุลินทรีย์จากพืชผักเหลือ ใช้ลดบำรุงดิน ช่วยย่อยธาตุอาหารในดิน จึงใช้ในกระบวนการทำปุ๋ยหมักใบไม้ค่ะ
ขั้นตอนการทำปุ๋ยหมักใบไม้มีดังนี้ หนึ่ง เตรียมใบไม้ที่เราหาได้ โรยด้วยปุ๋ยคอกที่เราหาได้ เช่น ขี้วัว ขี้แพะ เป็นต้น ราดด้วยน้ำที่ผสมด้วยสารพอดหนึ่งเพื่อให้ใบไม้เปื่อยเป็นเนื้อปุ๋ยได้เร็วขึ้น
สี่ ทิ้งไว้ประมาณสองเดือนจนกว่าใบไม้จะเปื่อยเป็นเนื้อปุ๋ย เมื่อใบไม้เปื่อยเป็นเนื้อปุ๋ยแล้ว เราจะนำน้ำส้มควันไม้มาราดเพื่อฆ่าเชื้อราก่อนนำไปใช้ นี่คือใบไม้ที่เปื่อยเป็นเนื้อปุ๋ยแล้วครับ
ประโยชน์ของปุ๋ยหมักใบไม้มีดังนี้
ประโยชน์ของปุ๋ยหมักใบไม้มีดังนี้
หนึ่ง มีสารอาหารแร่ธาตุไม่แพ้ปุ๋ยเคมี
สอง ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้น สาม เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
สี่ พื้นที่ที่มีใบไม้สะอาดขึ้น ห้า ประหยัดค่าใช้จ่าย
หก สามารถนำไปทำเป็นอาชีพและรายได้เสริมได้
จุดเน้นที่ ห้า เติมเต็มการศึกษาประถมวัย โรงเรียนบ้านดอนตาลเจี้ยนมีการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กประถมวัย มีคุณภาพและเหมาะสมกับวัย จัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนให้มีความปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ทั้งเป็นรายบุคคลและรายกลุ่ม มีความรู้ ทักษะ และเรียนรู้อย่างมีความสุข จุดเน้นที่ หก เด็กการสอง หัวใจประชาธิปไตย จุดเน้นที่ เจ็ด ใส่ใจความปลอดภัยในโรงเรียน จุดเน้นที่ แปด พากเพียรเรียนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และคุณธรรม จริยธรรม ครูผู้สอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ โดยเน้นรูปแบบการสอน Active Learning สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม และดำเนินการตามอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการ โรงเรียนวิถีพุทธ จุดเน้นที่ เก้า เลิศล้ำถึง อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test อาร์ ที ระดับโรงเรียน ด้านการอ่านออกเสียง คะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดเจ็ด ด้านการอ่านรู้เรื่อง คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบจุดสองห้า รวมสองด้าน คะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบเก้าจุดห้าหก ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ระดับโรงเรียน ด้านคณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ด้านภาษาไทย คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสี่ห้า รวมสองด้าน คะแนนเฉลี่ยร้อยละ หกสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต วิชาภาษาไทย คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งสาม วิชาภาษาอังกฤษ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบสามจุดหกห้า วิชาคณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบแปดจุดสองสาม วิชาวิทยาศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบห้าจุดแปดสาม คะแนนโอเน็ตเฉลี่ยสูงสุดระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสอง โรงเรียนบ้านดอนตาลเซียน มีคะแนนเฉลี่ยสูงสุดในรายวิชาภาษาไทยและวิชาภาษาอังกฤษ มีคะแนนรวม สี่วิชาสูงสุด คะแนนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบสามจุดเก้าหก จุดเน้นที่ สิบ กำกับติดตามการดำเนินการขับเคลื่อนการใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบค คอนเทนต์ เซ็นเตอร์ ครูผู้เข้าอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อผลิตสื่อการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล และนำสื่อการเรียนรู้เข้าสู่ระบบ โอเบค คอนเทนต์ เซ็นเตอร์ ได้ขยายผลการอบรมแก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อร่วมกันวางแผนขับเคลื่อนการใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล การบริหารการเงินและสินทรัพย์ โรงเรียนบ้านดอนตาลเซียน ดำเนินการจัดการการเงินงบประมาณและสินทรัพย์ ถูกต้องตามระเบียบ กฎหมาย แบบแผนของทางราชการ มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้เป็นปัจจุบัน งานบุคคล โรงเรียนบ้านดอนตาลเซียน ดำเนินการจัดการทำแผนการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีการจัดทำโครงการและกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ตามนโยบายและแผนปฏิบัติการ งานบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านดอนตาลเซียน ดำเนินการจัดการตามแผนพัฒนาโรงเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้